BTS ยี่สิบ บาท กระทบรายได้รัฐเอกชนแค่ไหน นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ที่เตรียมเริ่มต้นใช้จริงในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังถูกจับตาจากทุกฝ่าย เพราะแม้จะเป็นมาตรการที่สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจำนวนมาก แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันคือแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อโครงสร้างรายได้ทั้งของรัฐและเอกชน ผู้ที่อยู่ในสมรภูมิรายได้จากค่าโดยสารรถไฟฟ้า จะต้องปรับตัวอย่างหนัก เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงนี้ และนี่คือคำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้ว่า นโยบายราคาถูกครั้งนี้ กระทบรายได้รัฐและเอกชนมากน้อยเพียงใด เดิมทีค่าโดยสารรถไฟฟ้าในกรุงเทพมีอัตราเฉลี่ย สี่สิบ ถึง หกสิบ บาทต่อเที่ยว หากเดินทางไกลอาจสูงถึง เจ็ดสิบ บาท และสำหรับผู้ที่ใช้บริการเป็นประจำ รายจ่ายต่อเดือนสูงถึงหลายพันบาท การกำหนดราคาตายตัวที่ ยี่สิบ บาทตลอดสาย จึงหมายถึงรายได้ที่หายไปอย่างมหาศาล ตัวเลขประมาณการเบื้องต้นชี้ว่า ผู้โดยสารแต่ละวันมีจำนวนหลายแสนคน หากแต่ละคนจ่ายถูกลงเฉลี่ย ยี่สิบ ถึง สี่สิบ บาทต่อเที่ยว รายได้ของผู้ประกอบการก็อาจหายไปราวหลายสิบล้านบาทต่อวัน และเมื่อสะสมตลอดทั้งปี ตัวเลขก็อาจแตะระดับหลายหมื่นล้านบาท ขึ้นอยู่กับปริมาณผู้โดยสารจริง ในส่วนของเอกชนที่รับสัมปทานเช่น BTS และ BEM การเปลี่ยนแปลงนี้คือความท้าทายโดยตรง เพราะรายได้ค่าโดยสารคือแหล่งรายได้หลักที่ใช้ในการชำระหนี้ก่อสร้าง ค่าซ่อมบำรุง และค่าใช้จ่ายด้านบุคลากร การกดราคาลงเหลือ ยี่สิบ บาทตลอดสาย จึงทำให้กระแสเงินสดหดตัวทันที แม้จำนวนผู้โดยสารอาจเพิ่มขึ้น เพราะราคาถูกลง แต่ก็ยังไม่แน่ว่าจะเพียงพอชดเชยรายได้ที่หายไปหรือไม่ หากรัฐไม่สามารถจ่ายเงินชดเชยได้ครบถ้วนตามที่ตกลง ผู้ประกอบการก็อาจเผชิญปัญหาสภาพคล่อง และสุดท้ายก็ส่งผลต่อคุณภาพการบริการที่ประชาชนได้รับ สำหรับฝั่งรัฐ แม้จะดูเหมือนเป็นผู้เสียประโยชน์เพราะต้องควักเงินอุดหนุน แต่ในอีกแง่หนึ่ง รัฐเองก็ได้รับผลเชิงบวกจากคะแนนนิยม และการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี รัฐบาลยืนยันว่าปีแรกจะใช้งบประมาณกลางในการชดเชยรายได้ที่หายไป และในปีถัดไปจะจัดตั้งกองทุนตั๋วร่วม เพื่อให้การอุดหนุนมีความเป็นระบบมากขึ้น แต่ปัญหาที่แท้จริงคือ แหล่งรายได้ของกองทุนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะมาจากที่ใด หากเป็นการดึงงบประมาณแผ่นดินมาจ่ายต่อเนื่องทุกปี ผลลัพธ์ก็คือการซ้ำเติมหนี้สาธารณะที่สูงอยู่แล้ว ซึ่งจะกระทบต่อความสามารถในการลงทุนด้านอื่นๆของประเทศ เช่น โครงการสาธารณสุข การศึกษา หรือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆที่จำเป็นไม่แพ้กัน เมื่อมองในภาพรวมจึงเห็นได้ชัดว่า นโยบายนี้เป็นการโยกย้ายภาระจากประชาชนไปสู่รัฐและเอกชน ประชาชนได้ประโยชน์จากค่าโดยสารถูกลง แต่ผู้ประกอบการสูญเสียรายได้และต้องรอการชดเชย ขณะที่รัฐต้องแบกรับต้นทุนการอุดหนุนจำนวนมหาศาล ความเสี่ยงคือหากรัฐไม่สามารถชดเชยได้เพียงพอ เอกชนอาจขาดแรงจูงใจในการลงทุน โครงการใหม่ๆ ซึ่งจะทำให้การขยายเส้นทางรถไฟฟ้าในอนาคตหยุดชะงัก และประชาชนก็อาจไม่ได้รับประโยชน์จากการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะเพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม ผลกระทบก็ไม่ได้มีแต่ด้านลบเพียงอย่างเดียว หากบริหารจัดการได้ดี รัฐก็อาจได้รับผลทางอ้อมจากเศรษฐกิจที่หมุนเวียนมากขึ้น เพราะเมื่อประชาชนประหยัดค่าเดินทาง ก็มีเงินเหลือไปใช้จ่ายด้านอื่น ก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานราก และเม็ดเงินเหล่านี้ก็กลับเข้าสู่ระบบภาษีในที่สุด ขณะเดียวกัน ผู้ประกอบการเองก็อาจได้ผลบวกจากจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นมากกว่าที่เคยคาด หากคนหันมาใช้บริการรถไฟฟ้าแทนการขับรถส่วนตัว ผลลัพธ์ระยะยาวก็อาจช่วยสร้างรายได้ในเชิงปริมาณ แม้อัตราค่าโดยสารถูกลง สุดท้ายแล้วผลกระทบต่อรายได้ของรัฐและเอกชน ขึ้นอยู่กับสองปัจจัยหลักคือ ความสามารถของรัฐบาลในการจัดการงบประมาณเพื่อชดเชยอย่างต่อเนื่อง และการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้โดยสารว่าจะเพิ่มขึ้นมากเพียงใด หากรัฐบริหารได้ดี เอกชนได้รับการชดเชยที่เหมาะสม และผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจริง นโยบายนี้ก็อาจประสบความสำเร็จ และสร้างผลบวกในระยะยาว แต่หากไม่สามารถทำได้ครบถ้วน รายได้ที่หายไปก็อาจกลายเป็นแผลลึกที่กระทบทั้งรัฐและเอกชน และทำให้นโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสาย ถูกมองว่าเป็นเพียงประชานิยมที่สร้างภาระแทนที่จะสร้างอนาคต